ผมจะเล่าเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อของเธอคือ พลอย หญิงสาววัย ยี่สิบสี่ ที่เพิ่งลาออกจากงานประจำ หลังจากมีปัญหาหลายอย่างรุมเร้าในชีวิต เธอไม่รู้จะไปไหน ไม่มีเงินมากนัก แต่ก็อยากเริ่มต้นใหม่ จึงตัดสินใจเช่าห้องพักราคาถูกแถบชานเมือง เป็นหอพักเก่าๆชั้นล่าง อยู่ลึกเข้าไปในซอยเงียบๆ ที่คนผ่านไปผ่านมาแทบไม่มี ค่าเช่าห้องเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ห้องขนาดไม่เล็ก มีห้องน้ำในตัว เฟอร์นิเจอร์ครบ และที่สำคัญ มีเตียงไม้ขนาดใหญ่แถมให้ฟรี ตอนที่เจ้าของหอพาเธอมาดูห้อง เขาย้ำอยู่หลายครั้งว่า ถ้าอยู่ได้นะก็อยู่เลย เตียงนะไม่ต้องเอาออก เจ้าของเก่าทิ้งไว้แล้วก็หายไปเลย ประโยคนั้นฟังดูแปลก แต่พลอยก็ไม่ได้คิดอะไร ห้องดูดีเกินราคาจริงๆ เธอตอบตกลง และย้ายเข้าในวันรุ่งขึ้นทันที คืนแรก เธอรู้สึกสบายใจอย่างประหลาด ห้องเงียบสนิท อากาศเย็นสบาย เตียงไม้นอนแล้วไม่ยวบไม่เอียง เธอหลับสนิทในคืนนั้น จนกระทั่งเวลาประมาณตีสองกว่าๆ เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยเสียงบางอย่าง ขูดแกรก เสียงนั้นเบา แต่ชัดเจน เหมือนเสียงของเล็บ ขูดกับพื้นไม้ตรงใต้เตียงที่เธอนอนอยู่ เธอหันมองรอบห้อง ไม่มีอะไรผิดปกติ พลอยพยายามทำใจดีสู้เสือ คิดว่าอาจเป็นเสียงแมว เสียงข้างห้อง หรือแม้แต่จินตนาการของตัวเอง เธอพยายามหลับตา แต่นั่นเอง ที่เธอได้ยินเสียง กระซิบแผ่วๆ ดังมาจากใต้เตียง ขออยู่ด้วยได้ไหม เสียงนั้นเบา แต่ชัดเจน เย็นเยือกจนหัวใจแทบหยุดเต้น เธอกลั้นหายใจ ไม่ได้ขยับตัวเลยแม้แต่นิดเดียว เตียงไม้ดูเหมือนจะสั่นเบาๆ เธอเอาผ้าห่มคลุมโปง พยายามไม่ขยับ และภาวนาให้เสียงนั้นหายไป จนในที่สุด เธอก็เผลอหลับไปทั้งที่ยังไม่กล้าลืมตา เช้าวันรุ่งขึ้น เธอคิดว่าอาจแค่ฝันร้าย แต่เมื่อพลอยลองก้มลงไปมองใต้เตียง สิ่งที่เธอเห็นคือ รอยเล็บเป็นทางยาว ขูดกับพื้นไม้เป็นเส้นๆ ตรงตำแหน่งเดียวกับที่เธอได้ยินเสียงเมื่อคืน และในวินาทีนั้นเอง เธอรู้แล้วว่า เสียงนั้นไม่ใช่แค่ความฝัน หลังจากคืนนั้น พลอยพยายามบอกกับตัวเองว่า ทุกอย่างมันอาจเป็นเรื่องบังเอิญ เสียงที่ได้ยินอาจจะมาจากห้องข้างๆ รอยขูดใต้เตียงอาจเป็นแค่รอยเก่า ที่เธอเพิ่งสังเกตเห็นก็ได้ แต่ในใจลึกๆ เธอรู้ว่ามันไม่ใช่ คืนนั้น เธอเข้านอนตอนประมาณห้าทุ่ม เธอพยายามวางโทรศัพท์ หยุดคิดฟุ้งซ่าน ห่มผ้าแล้วปิดไฟ เวลาผ่านไปช้าๆ ทุกอย่างเงียบสงัด มีเพียงเสียงพัดลม กับเสียงรถห่างๆนอกถนนเท่านั้น พลอยกำลังจะเคลิ้มหลับ แต่แล้ว เธอก็ได้ยินอีกครั้ง ขูดแกรก เสียงเล็บ ลากช้าๆกับพื้นไม้ ชัดเจน และอยู่ใกล้มาก ใกล้ขนาดที่เธอมั่นใจว่าเสียงนั้นไม่ได้มาจากห้องอื่น เสียงนั้นดังอยู่ตรง ใต้เตียง ใต้ร่างของเธอ เธอหลับตาแน่นไม่กล้าขยับ แล้วในวินาทีนั้นเอง เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง หนาว ขออยู่ด้วยได้ไหม น้ำเสียงเหมือนคนป่วย เบา และสั่น เหมือนเสียงของใครบางคน ที่หนาวจนตัวสั่น กำลังขอร้องให้ใครสักคนช่วย พลอยเบิกตากว้าง กลั้นหายใจ เสียงนั้นไม่ได้พูดเหมือนเมื่อคืน มันเหมือนคุยกับเธอโดยตรง แล้วเธอก็รู้สึก เหมือนฟูกใต้ตัวเธอยวบลง เล็กน้อย เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังคลานช้าๆออกมาจากใต้เตียง เธอรีบคว้ามือถือเปิดไฟฉาย แสงส่องไปรอบห้อง ว่างเปล่า ไม่มีอะไรอยู่ในห้องนั้นเลย เธอค่อยๆก้มหน้าลงมองใต้เตียง แต่ก็ไม่พบอะไร เธอพยายามคิดว่า อาจเป็นอาการละเมอ หรือหลับหลับตื่นตื่นจนหูแว่ว แต่ทันทีที่เธอเงยหน้ากลับขึ้นมาจากขอบเตียง เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น จากมือถือที่เธอวางไว้บนหมอน เสียงผู้หญิง ที่ไม่ใช่เสียงของพลอย อยู่ด้วยกันนะ พลอย พลอยตกใจสุดขีด เธอถอยกรูดจนแผ่นหลังชนผนัง เสียงในมือถือเงียบไปแล้ว หน้าจอแสดงแค่เวลาตีสองสิบห้านาที เธอไม่ได้เปิดเครื่องอัดเสียง ไม่ได้เปิดแอปอะไรไว้เลย แต่เสียงนั้นกลับดังออกมาชัดเจน เหมือนมันอยู่ข้างๆเธอจริงๆ คืนนั้น เธอไม่ได้นอนอีกเลย เช้าวันต่อมา พลอยตื่นขึ้นมาด้วยอาการเหนื่อยล้า เหมือนไม่ได้นอนทั้งคืน แม้เมื่อคืน เธอจะไม่ได้เห็นอะไรด้วยตา แต่เสียงกระซิบ ชื่อของเธอที่ดังออกมาจากมือถือ มันชัดเจน เกินกว่าจะปฏิเสธว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น พลอยเริ่มเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนสนิทฟัง ฝ้าย ฝ้ายไม่หัวเราะ ไม่บอกว่าเธอคิดไปเอง แต่กลับเงียบไปสักพัก แล้วพูดว่า พลอย เคยได้ยินไหม คนโบราณเขาบอกว่า ถ้าได้ยินเสียงจากใต้เตียง อย่าก้มมองเด็ดขาด พลอยขมวดคิ้ว ไม่เข้าใจ ทำไมแค่ก้มมองถึงต้องห้ามขนาดนั้น ฝ้ายอธิบายว่า มีความเชื่อเก่าๆว่า ใต้เตียง เป็นช่องว่างระหว่างโลกของคนเป็น กับโลกของบางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ และเสียงที่ดังออกมาจากตรงนั้น อาจไม่ใช่สิ่งที่อยากให้เราช่วย แต่เป็นสิ่งที่อยากให้เราเห็นมัน ต่างหาก ถ้าเราเห็น เราจะจำหน้าได้ ฝ้ายพูดเสียงเบา แล้วถ้ามันรู้ว่าเราจำหน้าได้ มันจะตามเราตลอดไป คำพูดนั้นทำให้พลอยรู้สึกขนลุก แม้จะฟังดูเป็นแค่เรื่องเล่าขู่เด็ก แต่เธอรู้ว่า สิ่งที่เกิดกับเธอ มันมีอะไรมากกว่านั้น คืนนั้น พลอยตั้งใจจะไม่นอน เธอเปิดไฟทั้งห้อง เปิดเสียงกล่อมในมือถือ พยายามทำให้บรรยากาศดูไม่หลอน ที่สุด แต่พอเลยเที่ยงคืน เสียงเดิมก็ค่อยๆดังขึ้นอีกครั้ง เสียงขูดพื้น เสียงฝีเท้าเบาๆจากใต้เตียง ตามด้วยเสียงกระซิบที่คราวนี้ ฟังดูใกล้หูเธอมากกว่าครั้งไหนๆ พลอย เห็นฉันหน่อยสิ ฉันหนาว พลอยตัวแข็ง เธอนอนนิ่งเหมือนหุ่น สมองกำลังต่อสู้กัน ระหว่างอยากรู้กับอย่าเสี่ยง เสียงเงียบไปชั่วครู่ เธอคิดว่ามันหายไปแล้ว แต่แล้ว เตียงก็โยบลงตรงปลายเท้า เหมือนมีใครบางคนกำลังคลานขึ้นมาช้าๆ เธอกลั้นหายใจ แล้วเผลอก็มองลงข้างเตียง ไม่มีอะไร มีแค่เงาดำวาบวาบและความว่างเปล่า พลอยถอนหายใจอย่างโล่งอก แต่ในวินาทีนั้นเอง มือถือของเธอก็ดังแชะ เสียงกล้องถ่ายรูป ทั้งที่เธอไม่ได้กด เธอรีบหยิบมือถือขึ้นมาดู หน้าจอขึ้นภาพล่าสุดในแกลเลอรี่โดยอัตโนมัติ เป็นภาพที่ถ่ายในมุมเงยจากพื้น และในภาพนั้น มีใบหน้าของใครบางคนโผล่ออกมาจากใต้เตียง กำลังมองกล้อง และยิ้มจนตาไม่มีแวว หลังจากคืนที่เห็นรูปถ่ายนั้น พลอยไม่กล้าแม้แต่จะนอนบนเตียงอีก เธอเอาผ้าห่มลงมาปูนอนกับพื้น พิงผนัง เปิดไฟไว้ตลอดทั้งคืน มือถือที่เคยเป็นอุปกรณ์สื่อสาร ตอนนี้กลายเป็นหลักฐาน ว่ามีใครบางคน อยู่ใต้เตียงเธอจริงๆ เธอลบรูปนั้นไปแล้ว ไม่ใช่เพราะไม่เชื่อ แต่เพราะไม่อยากเห็นหน้ามันอีกเลย คืนต่อมา พลอยดาวน์โหลดแอปบันทึกเสียงอัตโนมัติ เธอตั้งใจจะเปิดอัดเสียงไว้ทั้งคืน เพื่อพิสูจน์ให้ตัวเองฟังอีกครั้ง ว่าเสียงกระซิบพวกนั้น ไม่ได้อยู่แค่ในหัวเธอ เวลาเที่ยงคืนกว่า เธอวางมือถือไว้บนโต๊ะ ปิดเสียงรบกวนทุกอย่างในห้อง เธอนั่งพิงกำแพง ไม่กล้านอน แต่ก็เผลอหลับไปในที่สุด เช้า พลอยตื่นมาพร้อมความกลัว เธอกดเปิดแอป ไฟล์บันทึกความยาวเกือบหกชั่วโมง ช่วงแรกๆ มีแค่เสียงพลิกตัว เสียงพัดลม เสียงลมหายใจเธอเอง แต่พอถึงเวลาตีสองกับอีกสิบสี่นาที เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น พลอย หลับแล้วเหรอ เสียงนั้น เหมือนคนอยู่ข้างๆ เสียงแหบต่ำ และเย็นเยือกเหมือนกระซิบผ่านรูเล็กๆ เธอรีบเลื่อนฟังต่อ รู้ไหม ตอนเธอก้มมองเมื่อคืน ฉันดีใจมากเลย ไม่มีใครเคยมองเห็นฉันมานานแล้ว เสียงนั้นพูดเหมือนคนเหงา แต่ทุกรูปประโยคแฝงด้วยความหลอกล่อ เหมือนกำลังหลอกให้เธอไว้ใจอย่างแนบเนียน แล้วเสียงก็เปลี่ยน คืนนี้ ฉันจะขึ้นไปนอนด้วยนะ จบประโยคสุดท้าย เสียงในคลิปเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะได้ยินเสียงเล็บขูดพื้นช้าๆ ลากยาว เหมือนกำลังคลานเข้ามาใกล้ไมโครโฟน แล้วจู่ๆ เสียงก็ขาดหายไปดื้อๆ ไฟล์บันทึก หยุดที่เวลาตีสองสิบเจ็ดนาที เหมือนมีใครกดหยุดการอัดเสียงด้วยตัวเอง ทั้งที่พลอยไม่ได้ขยับมือถือเลยทั้งคืน พลอยนั่งฟังอยู่ในห้องคนเดียว มือเย็นจนชื้น เธอไม่รู้ว่าควรจะกลัวเสียงในคลิป หรือควรกลัวใครบางคน ที่อาจอยู่ข้างหลังเธอตอนนี้มากกว่ากัน หลังจากฟังไฟล์เสียงในคืนนั้น พลอยเริ่มแน่ใจว่า เธอกำลังเจอกับบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่ใช่จินตนาการ มันอยู่จริง พูดได้จริง และอาจใกล้ตัวมากกว่าที่เธอคิด คืนนั้น เธอไม่กล้านอนคนเดียว เลยโทรหาฝ้ายให้มานอนเป็นเพื่อน ฝ้ายมาในช่วงหัวค่ำ ทั้งคู่พยายามทำตัวปกติ เปิดซีรีส์ดู เปิดไฟสว่าง แต่ความรู้สึกหนาวแปลกๆก็ยังวงเวียนอยู่ในห้อง ตอนประมาณห้าทุ่ม ฝ้ายหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปรอบๆ ห้อง เพราะเคยได้ยินว่า กล้อง บางครั้งจะจับพลังงานบางอย่างที่ตาเปล่ามองไม่เห็น ฝ้ายกดถ่ายเล่นๆหลายมุม จนมาหยุดที่มุมเตียง เธอก้มมือถือลง ถ่ายใต้เตียงหนึ่งช็อตแล้วหัวเราะ ดูดีเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรดำๆไหมวะพลอย ฝ้ายพูดคำๆเหมือนไม่คิดอะไร พลอยรีบเดินมาดู แต่ตอนนั้นทั้งคู่ยังไม่เห็นอะไร แสงในห้องสะท้อนจอทำให้ภาพไม่ชัด จนกระทั่งตีหนึ่งกว่า ฝ้ายกำลังเลื่อนดูรูปในมือถือเงียบๆ ก่อนจะชะงักไป พลอยดูนี่ดิ พลอยหยิบมือถือเพื่อนมาดู รูปที่ถ่ายใต้เตียงในมุมนั้น มีเงาดำๆอยู่ตรงมุมขวาล่างของภาพ เหมือนปลายผม หรืออะไรบางอย่างที่ล้ำออกมานิดเดียว เธอขยายภาพ พอซูมไปถึงสุดๆ สิ่งที่เห็น คือปลายคางและมุมปากที่กำลังยิ้มเสยะออกมาจากเงามืด มันไม่ใช่เงา ไม่ใช่ฝุ่น และไม่ใช่ภาพลวงตา เป็นใบหน้าหนึ่ง ที่แทรกออกมาจากใต้เตียง ยิ้มแบบคนที่รู้ว่า ถูกจับได้แล้ว ทั้งคู่กรีดออกมาแทบพร้อมกัน ฝ้ายลบภาพทิ้งแทบไม่ทัน พลอยบอกให้เธอส่งรูปไว้ แต่ฝ้ายไม่ยอม ลบไปเหอะพลอย อย่าเก็บไว้เลย เราไม่รู้ว่าการมีรูปมันจะเรียกมันมาอีกไหม พลอยไม่ตอบ แต่ในใจเธอรู้ดีว่า มันไม่ได้มาเพราะรูป เพราะมันอยู่กับเธอตั้งแต่วันแรกแล้ว และมันรู้ตัว ว่าเธอเห็นมันแล้วจริงๆ หลังจากคืนที่เจอใบหน้าปริศนาในรูปถ่าย พลอยรู้สึกว่า มีบางอย่าง ที่ไม่ใช่แค่ยืนอยู่เฉยๆใต้เตียงเธออีกแล้ว คืนหนึ่งขณะที่เธอนอนหลับอยู่ เสียงเคาะเบาๆ เริ่มดังขึ้นจากใต้เตียง เพาะเพาะเพาะ มันเป็นจังหวะชัดเจน สามครั้งเท่านั้น พลอยสะดุ้งตื่น รีบ หยิบไฟฉายส่องใต้เตียง แต่ไม่มีอะไรนอกจากความมืดและฝุ่นผง เธอพยายามบอกตัวเองว่าเป็นแค่จินตนาการ แต่เสียงเคาะนั้นกลับดังขึ้นอีกครั้งตอนตีสาม ในคืนต่อมา พลอยตั้งใจใช้มือถือบันทึกเสียง พร้อมกับส่องไฟฉายไปใต้เตียง เสียงเคาะสามครั้งดังขึ้นอีก ครั้งนี้เธอตอบกลับทันทีว่า ใครอยู่ตรงนั้น พูดมา เสียงเคาะตอบกลับ เพาะเพาะเพาะ แต่คราวนี้ตามด้วยเสียงโห่เราะแผ่วเบา เหมือนเด็กเล่นซน พลอยรู้สึกได้ว่า มันกำลังลองติดต่อสื่อสารกับเธอ แต่เธอไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดี จนคืนหนึ่ง พลอยลืมตัว แล้วตอบกลับเสียงเคาะไปว่า อยากให้ฉันทำอะไรบอกมา เสียงเคาะดังตอบทันที เพาะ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  สี่ครั้ง พลอยใจสั่น มันเปลี่ยนจากสามเป็นสี่ครั้ง เหมือนจะเป็นสัญญาณเตือนว่า อย่าทำแบบนั้นอีก แต่พลอยไม่ทันระวัง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์แย่ๆ ที่ตามมา เช้าวันรุ่งขึ้น พลอยตื่นขึ้นมาพบว่า ใต้เตียงมีรอยขีดข่วนเป็นตัวเลขจางๆ สี่ รอยขีดนั้นชัดเจน เกินกว่าจะเป็นรอยจากสัตว์เลี้ยง หรือความบังเอิญ พลอยรู้สึกว่า เสียงเคาะที่เธอได้ยิน ไม่ใช่แค่เล่นๆ มันเป็นการเตือน และเธอกำลังทำให้มันโกรธเข้าเต็มที่แล้ว เช้าวันนั้น พลอยยังไม่หายตกใจ จากรอยขีดเลขสี่ที่ใต้เตียง เธอพยายามลบมันออก แต่รอยนั้นเหมือนจะฝังลึกจนลบไม่ออก พลอยโทรหาฝ้ายเพื่อนสนิททันที และเล่าถึงรอยขีดแปลกๆที่เธอพบ ฝ้ายแนะนำให้พลอยลองหาตำราโบราณ หรือคนรู้เรื่องผีในหมู่บ้าน เพื่อหาคำตอบว่า เลขสี่นี้หมายถึงอะไร พลอยจึงตัดสินใจ ไปหาคุณยายชาวบ้านที่ใกล้บ้านที่สุด ยายเป็นหญิงชรา ที่รู้เรื่องเล่าขานเกี่ยวกับวิญญาณ และสิ่งลี้ลับในท้องถิ่น ยายฟังเรื่องราวของพลอย แล้วก็เงียบไปนาน ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า เลขสี่ มันเป็นเลขอัปมงคล ในความเชื่อเก่า เป็นสัญลักษณ์ของความตาย และความทุกข์ และถ้ามันปรากฏเป็นรอยขีด หมายความว่า วิญญาณที่มาหลอกหลอนนั้นกำลังโกรธมาก และเตือนเธอว่า ใกล้ถึงเวลาที่จะทำร้าย ยายบอกต่อว่า ในตำนานท้องถิ่นมีเรื่องเล่าว่า มีผีเด็ก ที่เคยตายอย่างโหดร้ายในบ้านหลังนี้ ผีเด็กคนนั้นยังไม่ไปไหน และมันจะเล่นกับคนที่เห็นมัน จนกว่าใครสักคน จะล้มตอบสนอง พลอยเริ่มรู้สึกถึงความหวาดกลัว ที่ลึกซึ้งกว่าเดิม เสียงเคาะสามครั้งที่เคยได้ยิน รอยขีดเลขสี่ที่ไม่ลบออก และใบหน้าปริศนาในรูปภาพ มันคือสัญญาณ ว่าเธอกำลังเดินเข้าไปในกับดัก ที่ผีเด็กวางไว้ หลังจากที่รู้ความหมายของเลขสี่จากยาย พลอยกลับมาบ้าน ด้วยใจที่ยิ่งหวาดกลัวกว่าเดิม คืนนี้ เธอพยายามจะนอนให้หลับ แต่ไม่ง่ายเลย พลอยรู้สึกถึงลมเย็น ที่พัดผ่านร่างกาย แม้หน้าต่างและประตูจะปิดแน่น ลมเย็นนั้นไม่ใช่ลมธรรมดา มันเย็น เย็นจนเหมือนความตายแทรกซึมเข้าไปในกระดูก พลอยรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างเตียง แต่พอหันไปมอง ไม่มีใครเลย แต่ตอนนั้นเอง เธอรู้สึกว่า อะไรบางอย่าง แตะที่มือของเธอเบาๆ พลอยสะดุ้งสุดตัว รีบเปิดไฟฉายแล้วมองไปที่มือ แต่ไม่มีอะไรอยู่เลย เธอพยายามจะกลั้นใจนอนต่อ แต่หัวใจเต้นแรง จนเหมือนจะกระเด็นออกมานอกอก เสียงโห่เราะแผ่วๆ ดังขึ้นจากใต้เตียง พลอย เล่นด้วยกันไหม เสียงนั้นเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง และล้อมรอบห้องทั้งห้อง พลอยอยากจะตะโกนออกมา แต่เสียงในลำคอของเธอกลับแหบแห้งจนพูดไม่ออก เสียงโห่เราะดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเสียงเคาะสามครั้ง พลอยกลั้นใจแล้วพูดเบาๆ ไม่ ไม่เล่น ทันใดนั้น ไฟในห้องก็ดับวูบไปเลย ทิ้งเธอไว้ในความมืดมิด และความเย็นที่เข้าไปถึงกระดูก คืนหนึ่ง หลังไฟดับวูบไป พลอยนั่งอยู่บนเตียง ไม่กล้าหันไปมองใต้เตียง แต่แล้ว เธอก็ได้ยินเสียงกระซิบเย็นเยือกพลอย อยากเล่นกับฉันไหม เสียงนั้นแผ่วเบา เหมือนน้ำแข็งละลายช้าๆ พลอยรวบรวมความกล้าหันไปมอง ใต้เตียง มีเงาดำยาวๆ คล้ายเด็กคนหนึ่งนั่งยองๆ ใบหน้าที่ซ่อนอยู่ในความมืด ดูไม่ชัด แต่ดวงตาสองข้างเปล่งประกายแสงแดงจางๆ พลอยรู้สึกเหมือนถูกตรึงโดยสายตานั้น หัวใจเต้นแรงจนจะหลุดออกมานอกอก พลอยพูดเบาๆ แต่เสียงเธอสั่น เธอคือใคร ทำไมต้องตามฉัน เงามืดเงยหน้าขึ้น พร้อมรอยยิ้มแสยะเย็นเยือก ฉันคือเด็กที่เคยอยู่ที่นี่ แต่ตอนนี้ฉันเป็นแค่เงา ฉันโกรธ ที่ถูกทิ้ง และไม่เคยได้เล่นกับใครจริงๆ พลอยรู้สึกได้ถึงความเหงา และความเจ็บปวดในน้ำเสียงนั้น แต่ขณะเดียวกันก็กลัวจนไม่กล้าขยับ เงามืดค่อยๆยื่นมือออกมา แตะที่แขนพลอยเบาๆ ทันใดนั้น พลอยรู้สึกเหมือนแรงดูดบางอย่าง พยายามดึงเธอให้ลงไปใต้เตียง เธอตะโกนออกมา ช่วยด้วย ใครก็ได้ แต่ไม่มีใครได้ยิน และเธอรู้ว่า ถ้าเธอพลาดปล่อยให้ตัวเองตกไปในความมืดนั้น อาจไม่มีวันได้กลับมาอีกเลย พลอยรวบรวมแรงทั้งหมด แล้วดึงตัวเองขึ้น เธอพุ่งขึ้นจากเตียง แล้ววิ่งออกจากห้องไปทันที หลังจากวิ่งหนีออกจากห้องมา พลอยไม่กล้ากลับไปที่เดิมอีกเลย แต่คืนหนึ่ง เธอต้องกลับเข้ามาเก็บของที่ลืมไว้ในห้อง พลอยค่อยๆเดินเข้าไป หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด เมื่อเธอมองลงไปใต้เตียง ไม่มีเงามืด ไม่มีเสียงเคาะ ไม่มีเสียงหัวเราะ แค่ความมืดและฝุ่นหนา พลอยถอนหายใจโล่งใจ และคิดว่าทุกอย่างคงจบแล้ว แต่ทันใดนั้น เธอเห็นรอยมือเล็กๆ ที่มีรอยเลือดจางๆ ปรากฏบนขอบเตียง รอยมือที่เหมือนจะบอกว่า ฉันยังอยู่ที่นี่ พลอยกลั้นใจวิ่งออกจากห้อง และตั้งใจจะไม่กลับมาที่นี่อีก แต่ก่อนจะจากไป เธอมองย้อนกลับไปที่ใต้เตียง แล้วเธอก็รู้ว่า จริงๆ แล้วใต้เตียงนั้น ไม่มีใครอีกแล้ว นอกจากตัวเธอเอง เสียงหัวเราะแผ่วๆดังขึ้นอีกครั้ง แล้วไฟในห้องก็ดับวูบ พลอย พลอยกำลังรอคุณอยู่ใต้เตียง ลองก้มมองดูสิ